โอเคนะก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่นวายป่าให้คุณผู้ชมดูกันนะก็ โดนไปหนู solo queue โอ้ยป่าอยู่กลางโอ้ my god โอเคแลกได้ โอเคโอเคที่เขาอยากให้ผมช่วยดันผมก็จะช่วยเขาดัน ตายหรือเปล่า เอาไปแล้วสองคิวนะแต่ผมต้องไปช่วยเขาสักนิดนึงละไม่งั้นเดี๋ยวจะหยาบ อุ้ย ไอ้งั้นนะ เอาไปแล้วสองคิวองค์กรเสีย อุ้ยไม่ตาย โอ้ดิชิต โอ้เขาเสียดายเลยคือเขาไม่ตายเพราะว่ามิเนียนเขาเยอะมากเลยอะเมื่อกี้นะ อุ้ยอุ้ยได้อยู่อีกทีนึงออโต้โอเค บนก็ตายล่างก็ตาย ไม่มีอันตีเหรอ โอ้ยชิต อ๋อผมคิดว่า <laughs> โยนีมีอันติ แต่เขากลับไม่มีเฉย โอเคไม่เป็นไร ออนมาเว พร้อมหรือยังไมทีม โอเคเอาตัวนี้ก็ได้โอ้ยตัวนั้นจะเกือบตาย โอ้ยชิวหน้าบน ขอร้องเหอะวะ
<laughs> Yeah, boy.
เอามันเลยเพื่อนเอามันเลยเอามันเลยเอามันเลยโอเคกูดบอยเมียนติ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ บายบือ ต่อย ต่อยผมว่าเราน่าจะเสียลิฟต์นะเพราะว่าเขาเมื่อกี้ล่าสุดเขาอยู่บนเขาอาจจะเอาลิฟต์ เพราะว่า ไวเนี่ย skill เขาอุ้ยใครเนี่ยมาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ยแปลกๆละ เนี่ย ไวนี่คือแบบตัวบางเฉียบอะ หนีเพื่อนหนีหนีหนีแฟดมีไหมแฟดมีไหม เอ๊ยยังยังฟาร์มอยู่เนาะ เอ๊ ไม่มีอันติเพื่อน โอ้ยร้านไม่ทันใครสักเลย โอ้ยไปดิเอาดิเล่นมันดิ โอเคกูดบอย โอเคได้โยเนได้ป้อมกลางฮะวันนี้ โอ้ย ต่อดิต่อดิ เอามาดิมาดิอย่าหนีนะหนูอย่าหนีนะหนู นี่กูอยู่ไหนเนี่ย การแคนเซิลแบบเซียน ปับปับ นะเป็นมังกรลมเอามาอีกแล้วเหรอ อ๋อผมว่าเราจะตายกันหมดคือโยเนไม่ช่วยเลยเหรอโอเคเอาป้อมกลางเอาให้ได้แล้วกัน โชกสแลม วันพันแมนต่อยไปเลยเดี๋ยวเขาจะรีบโพ โอเคโซโลเคไปต่อวับวับไปนู่น โอเค ไหนเจอ ไปต่อเพื่อนไปต่อ รอนะฮะรอฟิรอสมากันโอเค เล็กเป้าต่อย โอ้วาวิโก้โอเคโซโลเค นะวิธีย้ำเลนย้ำเลนให้ระเบิดเอาให้หัวร้อนหัวร้อนแล้วก็ต้อง toxic แล้วก็ด่าทีมแล้วก็ออกเกมแล้วก็โดน report โอ้ยเขาเวทบูผมไปอีกแล้วทำไมอ่ะป่าตัวเองไม่มีหรือไงไอ้เต้า ไปอยู่ครับ น่าจะรอดนะโยเนอู้โยเนได้หมดนะน่ะ เพื่อนกูเจ็บชีวิตจบเพื่อนกูเจ็บชีวิตจบไอ้หนู โอ๊ยโอ๊ย อ๋อมาเลยชกสแลม เฮ้เอามาดิ ตีพันคน อุ้ย ห้าเซียเหรอไอ้หนูแต่เพื่อนพี่เยอะ นี่แค่เขาแบบแฟดหลบผมอะ เซียนเกอร์ โอเคจบแล้วก่อนละกัน ปรับปรับมัน cancel ได้ไงปรับปรับไป โอ้ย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  ไปอยู่ โอ้ยได้นะจังหวะนี้ได้นะได้นะโอ้ โอเค แฟตโอ้โหเป็นผมแฟตตามไปอีกไงเล่า เหี้ยน่าจะโลจัดเลยเว้ย ชิบหายขึ้นมาทำไม เดี๋ยวผมจะวิ่งลงไปเอาปูล่างเอาชิบหายเพื่อนกูตายอีกแล้ว นี่แค่ โอ้ยขอโทษ โอเคแฟดไปดิไอ้หนูแฟดไปดิไอ้หนู เดี๋ยวมาใหม่ มาใหม่ขอฟาร์มก่อน ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่เอามันเลย let's get it ดึงให้โดนโอเคไหนซื้อ เอาเอามหาลัยวัวชนเอาใครเนี่ยมึงอะที่ขายแล้วมีเทเลมาจากไหนเนี่ย เต็มไปหมดเลย ทีม อุ้ยโซอี้ โอ้ ไอหมอนี่มันเล่นละครใส่ผมว่ามันทำว่ามันเดินไม่มีวอร์ดที่ไหนได้ อยู่กันพึบเลยอุ้ย อุ้ยโจอี้ทำเซียน อุ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะใครใครโต้ ก็ดีนะทำให้ดาเดียเราได้ฟาร์มคืนมา ถ้าเขาอยู่นานกว่านี้เนี่ยผมจะไปต่อยเขาแล้วนะแล้วหงุดหงิดแล้วนะ อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานั้นเนี่ยอุ้ยไปดิ อุ้ยแปลกๆ ไปดิ มีฮิวก็ไม่บอก โอเคไหนเจอผมเอามังกรให้ รักนี่จะดักผมใช่ไหมโอเค เจอดอทเด็กลบดบดอทอุชิบหายละ โอเค ขอปูอีกสักตัวนะเพื่อนนะ โอ้ย somebody help me ต่อยสวนไปดิเอามาดีหนู โอ้ยอันตีใครอีกเนี่ย ต้องไม่ตายอุ้ย อุ้ยรับมังกร โอ้มันแรงมากเลยอ่ะแพนดอนอ่ะผมก็ต่อยติดกำแพงอีก อุ้ยไปอยู่ รอมันเลย รอมันเลยไอหมอเนี่ยมันเคยตีเราเพื่อน ไอหมอเนี่ยมันฆ่าเรามันเคยฆ่าเรา โอ้ยรักอยู่นี่ โอเคสวย นี่แน่ สบาย เอามันเลยเพื่อน แปลกๆนะถอยถอยถอยอย่าบัง โอเค ถอยมันต้องโอเค สวย หายแล้วเพื่อนเอาไงดีวะพวกเรา โอ้ยต่อยไม่ทันโอเคสวย ไหนเจอโอ้ดันยาเลยเพื่อนแบบเนี้ย โอ้โหมุมค่อนข้างดีครับมุมนี้ ใครโผล่มานี่แตกพ่ายแน่นอนอุ้ย สนใจปะ เอามันเลยละกัน โหหนึ่งพันตามต่อด้วยคนนี้ ผมไม่หยุดกูหยุดแล้วกูจะเอาอะไรแดก กลับมาดิพวกมึงอะเอ้า โอ้ยแฟดมากันหมดเลย โอ้ย skill Q ไม่ออกออกมีลุ้นอยู่ว่าจะรอดโอเคไหนเจอ อุ้ยทีมเราฆ่าหมดทีมเลยครับจังหวะนี้ เอาตายห้าคนเลยแล้วเมื่อกี้ผมได้ของไพดอนมาหนึ่งพันของลักมาเจ็ดร้อยคือแบบรำสามมาก มังกรต่อครับมังกรต่อครับเพื่อนๆ ตีมังกรให้มันรู้ไปเลยละกันก็มาล้าที่ก็ลองมาล้าดูซิก็จะโดนต่อยไงไอ้หนู หายแล้วมันมาจริง ผมควรไปช่วยก่อนใช่ไหม ไม่เอาผมควรเอามังกรก่อน ไปแล้วกู ใครอีกเนี่ยตามมาเป็นแก๊งเลย โอ้โหเสียบอลนี่รอบอะไรอะ ที่ขายแล้วบัวนี้ต้องแลกด้วยชีวิตพวกเราป่ะเนี่ย อย่าทะลึ่งไอ้มหาลัยวชน หายละ โยนกันแบบไม่หยุดยั้งเอาละพวกไปต่อ อุ้ย แฟดแฟดไม่มีแฟดไปแล้ว สวย โอ้ยไปล่างอยู่ โอ้โหโซอีนี่คือเหม็นที่ โอ้ยได้อยู่นะถ้าเรามากันอะ เอ้าชิบหายละใครเนี่ย แปลกๆเอามาดิ ก็อยากฆ่ามากๆก็มาเลยก็พร้อมเสมอ ก็พร้อมเสมอ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่ดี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 ใครอีกเนี่ย โอ้ย เออดอยไม่ได้ครับมุมมันดอยไม่ได้โอ้ยจริงได้อยู่โห แพทเทิร์นโคตรแรง เอ คือเฟียร่าเกิดแล้วเนี่ยโซอี้ยังฟาร์มอยู่แล้วเหรอ เดินมาโซนๆก็ได้มั้ง ชิบหายละเพื่อนกู โอ้ยไม่เห็นมังกร ชิบหายครับจังหวะนี้บอกได้คำเดียว โอ้ยตายไปเลยโอ้ยจริงไข่จริงไข่ไข่โตไข่โตไข่โต ฟักกิ้งรันก่อน แปดมีไหมแปดมีน่าจะได้โชว์แปดสวย โอเค ไม่อยู่ โอ้ยอยู่นู่นไปดิ ทีม นี่ลาดให้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยบอลลอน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  Let's get it ยังครับยังครับยังครับ ยังนะนี่ก็ยังนี่ก็ยังดันต่อด้วยโอเคมาดิสัตว์ ไปไหนวะน่ะ ลงมาก่อนได้ไหม อุ้ยได้อยู่ อ๋อ โอ้ยเอาดิ ที่ผ่านแล้วเพื่อน โอเค โอเคหมดทีมอีกแล้ว อ่านปะ ไปต่อเพื่อนเอ็นมันเลยเอ็นมันเลย ทีมเจ ทีมมันยังไม่เกิดสองคน ขายแล้วโคตรแรงเลยโดนสมัย ฟักกิ้งรันทีมรัน รันให้เร็วกว่านี้เออ โอ๊ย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  หายแล้ว โหแรงชะมัดแต่ละตัว หนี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 ที่สามหนู ใครอีกเนี่ยมึงเนี่ย พูดได้อยู่นะ ได้อยู่ไปว่าอะไรครับได้อยู่ไปว่าไม่ได้ ปักกี้รัน โอ้โหมหาลัยวัวชน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะก็